1 บ่คบคนพาลชั่ว 2. คบเกือกกั้วบัณฑิตฮู้ คู่สหาย 3 บูชาไหว้สิ่งที่ควรบูชานอบ เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี ต่อ 4 อยู่ประเทศเขตควรเหมาะ 5 เคยสร้างก่อบุญกุศลแต่ปางกี้ 6 ปณิธิตั้งประพฤติตนโดยชอบ เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี ต่อ 7 พหูตเรียนหลาย 8 ศิลปะคู่กายช่ำชองชาญเชี่ยว 9 วินัยดีบ่คดเคี้ยวระเบียบศีลที่ผุดผ่อง 10 วาจาเว้าถูกต้องจริงแท้ม่วนหู 11 ปรนนิบัติพ่อแม่ 12 เลี้ยงดูแลผัวเมียคู่ซ้อน 13 สอนอบรมพร้อมดูแลเลี้ยงลูก 14 บ่อซุกหมกงานไว้เหลือค้างพอกหาง สสางงานจนแล้วแนวใดก็เสร็จสิ้น เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศ อีหลี 15 ทำทานสละให้ 16 ยึดมั่นไว้ใจตั้ง ประพฤติธรรม 17 ก้ำญาติพี่น้องเผื่อแผ่เจือจาน อ่านก้ำญาติพี่น้อง 18 ทำการงานสุจริตบ่ผิดธรรมของฮีต อาชีพชอบเลี้ยงตนครองวาด เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี 19 งดและเว้นการทำความชั่ว 20 ของเมามัวสำรวมระวังได้ 21 ใจมีสติตั้งในธรรมบ่ประมาท เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี 22 เคารพ นบนอม 23 ถ่อมตนลงบ่หยิ่งยโสอ้าง 24 สันโดษตั้งพอเพียงเลี้ยงชีพ 25 กำซาบซึ้งคุณท่าน กตัญญู 26 ดูฟังธรรม เป็นประจำบ่เขินขาด เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี 27 เข้มแข็ง อดทน 28 เป็นบุคคลสอนง่ายบ่อด้าน 29 การพบพ้อสมณะผู้ทรงศีล 30 หินตรองตรึกสนทนา ธรรมฮีนิดเนืองแท้เป็นประจำบ่เขินขาด เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี 31 เพียรบำเพ็ญตบะเผากิเลส 32 ประพฤติเพศพรหมจรรย์มั่นยิ่ง 33 เห็นความจริงสัจจะอันประเสริฐ 34 ดับความเกิดความแก่เจ็บตาย กิเลสหายแจ้งในนิพพานแท้ เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี จิตใจที่โลภทำต้องต่อ 35 บ่หวั่นไหวดาวดิ้นหนักแน่น บ่แคลน 36 บ่โศกแร้นแห้งเหี่ยว กำสวน 370 จากมวลธุลีบ่ขุ่นหมอง มัวคล้ำ 38 เกษมใสเหลี่ยมสุขสกาวพราวผุดผ่อง เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศ อีหลี สรรพสัตว์ใหญ่น้อยถ้วนทั่วสากล ไผผู้ทำมงคลยึดธรรมมวลนี้ บ่มีความแพ้พ่ายในสถานทุกหนแห่ง ศพสวัสดิ์ทุกเช้าแลงทุกสถานแห่งห้องภัยต้องบ่มี โสถีตั้งวัฒนาถ้วนทั่ว เป็นมงคลอุดมล้ำแก่ก้ำผู้เฮ็ดธรรม ทุกผู้ทุกนามก็มีแล